สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องเมื่อนี้จะเฉิมกับอาพี่น้องอยู่กับน้องใหม่เนาะค่ะนี่เบิ้งทุกๆขั้นตอน
สวัสดีจ้า
ถือซะว่าเบิ้งทุกๆขั้นตอนของแต่ละมือเนาะค่ะ หลังจากไปหามาแล้วเนาะค่ะกับมาปอกมาอย่างกับพี่น้องกับคลิปปอกกับโซผลงานไปเนาะค่ะบัดนี้กับสิมาโซกับมาวิธีแต่ละมือที่ว่าเฮ็ดอีหยังส่งให้พี่น้องเนี่ยค่ะนี่ล่ะมือนี้กับสิโซผลงานเสริมเนี่ยค่ะปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วกับในหูดำนะค่ะบัดนี้กับแม่กับสิพากันเฮ็ดหน่อไม้หนึ่งเนาะค่ะหน่อไม้อัดถุงอะค่ะ
อ่อนได้ก็ได้
การถนอมหน่อไม้อีกแบบนึงเนี่ยค่ะ เริ่มจากจังสีนะค่ะที่เขาปอกนี่ยังไม่ได้แล้วนี่เนี่ยพี่น้องเอาต่อมาสอมคือแม่เฮ็ดเนี่ยค่ะเนี่ยจังสีค่ะ
ซ่อม
เบิ้งค่ะจะขาวงาม ตอนเขาไปหนึ่งจังแต่กันเหลืองงามแล้วก็สะอาดสะอ้านดีพี่น้องแล้วก็ไอ สีสันก็ได้สวยเนาะค่ะ พี่น้องมันก็สอบถามเข้ามาเนาะค่ะถึงโทรมาถามเราเสริมพร้อมว่าใส่อีหยังเนาะไม่ค่อยสีสวย กับแม่ไม่ได้ใส่อีหยังเด้อค่ะเนี่ย ซ่อมดีๆเนาะค่ะซ่อมดีๆแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็หนึ่งเลยค่ะ ออกมาสีเหลืองงามส่งไปพี่น้องกับไอ้นั่นอยู่ค่ะ พี่น้องกับบอกว่าหน่อไม้เฮ็ดสีสันงามค่ะ มาแบบนี้พี่น้องเสริมเจ็บเบิ้งนะค่ะเนี่ยหน่อไม้จังสีเนาะค่ะนี่ที่เขาบ่ซ่อมเนี่ยมันสิแข็งเนาะแม่เนาะ
แข็ง
นี่ แข็งแน่เนี่ยค่ะทั้งเสียเขาก็ต้องซ่อมออกนะค่ะ
อืมแข็ง
พอเขาซ่อมออกนั่นแหละมันก็ได้บ่แข็งแล้วเขาก็ได้หน่อไม้ที่สวยงามพร้อม นี่ อาจจะแบบว่าได้เราออกหลายนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้อันนั้นนะค่ะบ่คือเขาต้มไปขายเลยเด้เขาต้มไปขายเลยเขาสิบ่ได้ซ่อมเนาะซ่อมแต่ตีนเพิ่นน่ะ อันนี้เขาจะซ่อมออกเกือบหมดเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ
เหลาน้ำพุ่นนะ
เหลาค่ะ เพราะว่าให้บ่ให้มีเปลือกเลยเด้อพี่น้อง ที่ว่าส่งไปก็คือ สามารถเนี่ยค่ะเนี่ย ต้มมีหยังแล้วก็ปรุงได้เลยบ่ได้เอาอีหยังออกอีกค่ะแต่นำไปต้มก่อนนะค่ะเพราะว่ายังเป็นหน่อไม้ขมอยู่
ตาตานี่ก็ได้เอาออก
พุ่นน่ะเหลาให้เลยนะพี่น้อง
เหลา
ก็ด้วยความงามพร้อม เหลาออก ตัวที่เขาเหลานี่สามารถที่จะเป็นเฮ็ดหน่อไม้สมได้อยู่ที่ไหนเนาะเมียเนาะ
เฮ็ดก็บ่
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกินอันบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะคันแม่นว่าเอาไปเฮ็ดนะ
กินบ่ได้ดอก
ก็เสริมกับว่าสิเฮ็ดได้อยู่นี่ อืม นอใหญ่นองามอีหลีดิพี่น้องหน่อไม้นะ เสริมก่อนซ้อนหน่อยค่ะคุณน่ะอืม นี่ล่ะเอาสำนีไปเลย ถุงเงาอยู่ดอกค่ะเนี่ย ถ้าเสียออกก็เสียดาย อ่ะต้นอ่อน เราค่อยได้สีสันที่งามค่ะคันเขาว่าเรามันจะเขียว เขียวเนี่ย <laughs> จะเสริมให้เอาออกลายไปเพราะว่านี่ ออกไปเลยพี่น้อง ตัวใดบ่งามมันก็ออกเนาะค่ะ นี่คุณน่ะงามงามพี่น้องมึงดูค่ะ ขาวจั๊วะเลยบ่ให้มีสีเขียวสีอย่างเลยเนี่ยค่ะ ได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะนี่แหละจะเสริมการนั่นแหละภูมิใจพี่น้องเพิ่นกับอันซอยอุดหนุนน้ำค่ะ ภูมิใจตรงที่ว่าจะเสริมเฮ็ดอีหยังสิกะพี่น้องเพิ่นกะอุ้มกะสูค่ะ ยังเฮ็ดหน่อไม้สมเสียพี่น้องเพิ่นกะโอ้เฮ็ดหน่อไม้หนึ่งหน่อไม้สมสิกะอยากซื้อซอยบางเพิ่นบางทีเพิ่นก็ยังหั่นเฮ็ดกินบ่เป็นก็มีค่ะ ที่ว่าเพิ่นซื้อไปนะ
เอาตาออกก่อน
เพิ่นเฮ็ดกินยังบ่เป็นก็มี <laughs> เพิ่นเฮ็ดกินยังบ่เป็นก็มีกับมันกันอัน
ฮัลโหล
ต้องขอบพระคุณพี่เพิ่นหลายๆค่ะที่ซอยอุดหนุน อืม อืมเรางาม นี่แหละ ถ้ามันเฮาหาหน่อไม้มาได้สิบโลเสียค่ะสิเหลืออยู่ประมาณ หกเนาะแม่เนาะ
หกโล
หกโลค่ะหลังจากเฮ็ดเสร็จละ หาได้หกสิเหลืออยู่สิบเอ้ยหาได้สิบสิเหลืออยู่หก
<laughs> ซ้ำตลกกับรถเว้ย
ตั้งตลกเอาโลดอีหลีนี่ค่ะเดี๋ยวนั่นกันบางเทื่อกับพี่น้องกันนั่นแหละสาวเสริมไปอ่านคอมเมนต์แล้วกับพอได้อันนั้นน้ำค่ะ
<laughs>
เป็นมุกหรือเปล่าไอ้
เอา
อย่างน้อเดี๋ยวนั่น
เรียนผิดผิดถึกถึกเว้ย
สามเจ็ด สามเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละสาวเสริมนะ <laughs> ที่จริงสามเจ็ดต้องยี่สิบเอ็ดบ้าค่ะสาวเสริมแล้วว่าสาม
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
สามเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องมันก็ทักเข้ามาบัดนี้สาวเสริมกับหัวขวนเจ้าของ
ระบบ ระบบประสาทเขาก็ได้ สั่งงานไป
ทำงานไป
ผิดผิดถึกถึกไป
ปีตึกถือ อืม อืม คิดอยากกับปุ่นนี่มืออื่นเฮ็ดกับปุ่นกินกันน่าเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกับปุ่นน้ำอยากตีนไก่แซ่บๆ นี่แหละค่ะเราเรียบร้อยแล้วจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนขั้นตอนหนึ่งมาเนี่ยค่ะก็ได้ลงไปบางคลิปนี้แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังอันไอ้ขอเข้ามาอยู่ค่ะว่าอยากเบิ่งสูตรจริงๆเนาะค่ะเนี่ย พี่น้องก็หาหน่อไม้มาแล้วก็ปอกดีๆนะค่ะมันก็มีหลายสูตรเนาะค่ะแต่ว่านี่เอาสูตรแม่มาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ หาหน่อไม้มาแล้วก็ สิบ่เหลาก็ได้คันเฮาเฮ็ดกินเองกะแต่ว่าสิได้สีสันที่บ่อั่นบ่งามเท่าตอนเฮาเหลาเนี่ยพี่น้องคันเฮาเหลานี่เฮาสิได้สีสันงาม คันเฮาบ่เหลาก็สิเป็นเห็นบ่ค่ะที่ว่าเขียวๆเนี่ย ก็สินึ่งออกมาแล้วก็สิเขียวแน่
ตาอันนี้ขึ้นบ่ออกกระแดงอีกนิด
หน่อไม้ส้มคือกันเด้อค่ะ
ตา
หน่อไม้ส้มเสริมกับเหลาเดี๋ยวจังว่าเพิ่นได้ขาวงามดีแหละ
ตาน้องไม่
งามงาม สอน ล้างดีแล้วก็ เซ็ตนะครับ
อืมฮ้อนก็ได้เนาะ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนก็ได้ก็ได้
ฝนตกมากับบ่กี่มื้อกะฮ้อนเอ้า นี่แหละฮ้อนเห็ดปวก
เอาเห็ดปวกไงบุ่นพัน
เห็ดปวกง่ายสิออกแล้วพี่น้อง
ปวกไงนะ ปวกไงออกแล้วละมันปวกจิกออกแล้วก็ไงออกแล้วมัน
ฮอดฤดูกาลเนาะแม่เนาะ พอได้เก็บพอได้หา ปีนี้ถือว่าบ่หลาย ทุกปีก็ถือว่าหลาย นี่ราคาล่างเต็มซึมแล้วเนาะเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเสริมกับแม่สิพากันนั่นไปหาไปเบื้องตอนหนึ่งเนาะบัดเนี่ยค่ะเนี่ยล่างเสร็จละท้ายพี่น้องเพิ่นเบิ้งกันเถอะ
นี่
นี่ค่ะ กับแม่ซ้อมเรียบร้อยก็สิขาวงามขาวงามพอเฮาไปหนึ่งนะค่ะเหลืองดีไปเนี่ยเหลืองงามสิบ่มีอันเขียวๆจังซี่นะคะเห็นบ่ถ้าเฮาบ่เหลาเพิ่นสิมีอันเขียวๆจังซี่เนาะค่ะก็สามารถกินได้นะพี่น้อง
เหลืองปุ้ย ขนนี่แหละอีก
ไปค่ะถาไปเบื้องตอนเฮาหนึ่งเนาะบัดเนี่ยค่ะ
คันเฮาบ่เรา
อืม
พี่น้องได้ซึ้งนึงละค่ะนี่ค่ะ ไปค่ะไปหนึ่งบัดเนี่ยค่ะ
เด้งเลย
อืมหนึ่งแล้วได้ปะเนี่ยค่ะ
มาตรงนี้เถอะ
แล้วก็ หึตรงปะ
มาตรงเออตรงละ
เอ้าเขาดับเนี่ย ห่วมบุบลงนี่ใส่เลยค่ะบีบกันเด้อค่ะ
อืมขาวดี
นี่พี่น้องปะนี้ก็ประมาณว่าเพิ่นเหลืองนั่นแหละค่ะตัวเสริมก็คิดไว้ว่าประมาณสี่สิบนาทีนะค่ะหลังจากเขาซ่อมล้างให้สะอาดแล้วก็นี่แหละเดี๋ยวหาไปเบิ้งขั้นตอนการแพ็คเลยเนาะค่ะ นะพี่น้องโอ
อืม้
สีงามนี่ค่ะได้แล้วบัดนี้พี่น้อง
เสียงอุ้ย
ประมาณสี่สิบนาทีได้อยู่ค่ะเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเขาก็กะเอาเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นถามมาบางคน
เสียงอุ้ยได้บ่ล่ะเป็ดทางนั้นเด้ ทางนั้นเด้เบิ่งดูไปเอาเสื้อเอาหนูเด้
บางคนเพิ่นว่า นี่ค่ะ บางคนเนี่ยเพิ่น
จับไปดีเด้อเป็ดมันดูดกันให้ดีน่ะต้นมันน่ะน่ะ
ต้มโดนโพดมันกับเปื่อยเนาะค่ะ นะ
อึ๊บ
อันไม่ใส่เลยบัดเนี่ยค่ะ
อึ๊บอึ๊บอืม
ที่สองนี่พี่น้อง ได้สองซึ้งค่ะ
สองซึ้งจ้า
ไปค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องสิแพ็คแล้วค่ะ
จ้า แอกกันจ้า
งามงามค่ะพี่น้องสิแพ็คซอยแม่ให้แม่เป็นผู้ให้แล้วจะเสริมสีเอา
อืม เสียงดีดี
นั่นไปเลยบัดเนี่ยค่ะ น้อยใหญ่ๆกับใส่น้อยใหญ่ๆรถเด้อพี่น้องก็ได้น้อยใหญ่ไปเด้อค่ะ
ใส่น้อยใหญ่ก็ใส่น้อยใหญ่จ้า
น้อยใหญ่ก็ได้หน่อยน้อแต่ว่ากะหนึ่งโลมาตรฐานค่ะ พร้อมพร้อมนั่นแหละเนี่ยพี่น้องเอาไปต้มก่อนเด้อค่ะ
พอแล้วจ้า
หนึ่งโล
พอ
อ่า
จ้า
นี่จ้าเสร็จละเอาบ่ให้มือโดนเลยได้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยเสร็จปุ๊บกะใส่สุญญากาศเนี่ยค่ะใส่น้ำอีกหน่อยนึง น้ำเขาหน่อยหน่อยนึงนิดหนึ่งแม่
น้ำหน่อยหน่อยนึงแม่ว่าเอาใส่เครื่องคุ
นี่ค่ะดูดตึ๊บเลย
ใส่เครื่องคุพอดี
เฟสเอาน้ำใส่โอนี่มาให้เนี่ยเนี่ยเฟส
ใส่อีกอันให้เป็นเครื่องนึง
ค่ะเครื่องนึง
พอดีเครื่องคุ
นี่มันจะดูดจึ๊บจังสิเลยนะค่ะจะเป็นสุญญากาศแบบอัตโนมัติไปเลย
อืมเหลืองงามเลย
ที่แบบบานๆเขาเนาะค่ะแต่ว่างามงามได้พี่น้อง
เหลืองงามงามน้องใหม่มือนี่ก็งามงาม
ทำไมมื้อนี้น่ะน้องงามน้องอ่อน
น้องงามงาม อืม มัดก้อนก็ได้ลูก
มัดประทันแม่เนาะมัดตำนี้ก็เนาะแม่นะ
มัดอันนี้ก้อน มัดอันนั้นไว้ก้อน
หนึ่ง เป็นประทันแม่กะนี่ละค่ะ มัดจังสีไปก่อน
เพราะว่าคันเย็นก็บ่อันนั้นบ่ดีปานใดเราต้องเฮ็ดให้มันร้อน
ปึ๊บนานดูดเป็นจังสี่เลย
ทำ ทำกับความร้อน
หลายสูตรเด้อค่ะบางทีกะพี่น้องก็อาจจะเฮ็ดสูตรนี้ก็ได้นะคะคล้ายๆเฮาซ่อมคือจังแม่ซ่อมแล้วนะเนาะแม่เนาะเทลงเลย
เทลงเลย
อัน จ้ะวะ แม่ซ่อมแล้วนะคะเฮาก็มัดใส่ถุงตอนเป็นนอดิบเลยเด้อค่ะแล้วเอาไปต้มมันเนี่ยพี่น้องเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก็ได้เขาก็มาใส่ถุงที่สอง ฮึบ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  นี่ล่ะเฮ็ดไว้เพื่อแบบว่าเนี่ยพี่น้องตั้งมาเสริมกะ ส่งให้ค่ะ กับครอบครัวกะ พากันเฮ็ดนี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นสาเพิ่นมีหน่อไม้ค่ะ
อืมจักหน่อยนี่หมดยาม
ก็เลยหาว จะน้อยหาวอันจะน้อยหมดยามแล้วก็อยากได้ก็บ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง นะยามน้ำปังอันก็พอจะได้หาค่ะ
เอามาปังก็มีแต่กอน
ค่ะกอกระตะ
กอกระสะกอขี้หน่อยก็
กอขี้น้อยกะ
นอบ่งามแล้ว
นอบ่งามแล้วก็บ่ทันเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ดอก
บ่หลายพร้อมล่ะพี่น้อง
คนบ่หลายนำ
งามนี่ทำไม นี่ค่ะได้สองสั้นเด้อค่ะเป็นถุงสิเด้อพี่น้อง นี่ ได้สองสั้นค่ะ อึ๊บ ส่วนน้ำมัดแน่นเด้อสองสั้น มัดอย่างอันละสองคนนี้เนี่ยพี่น้องเอา ก็จะเฮ็ดอันนี้พี่น้องเบิ้งไปเลยค่ะนี่เด้อค่ะอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยแม่เอาให้พี่น้องเบิ้งแน่เนี่ยแม่
จ้ะ
นี่เสร็จปุ๊บ สองสั้นค่ะเป็นถุง
จ้ะสองสั้นจ้ะ นองามงาม
สั้นแรกเขาจะมัดแบบแน่นๆไว้เด้อค่ะนี่ให้สุญญากาศเพิ่นอยู่
สองสั้น
นี่ตั้งแต่ค่ะเพิ่นจะตุ๊บพอดีเลย เขากับมัดอย่าให้อากาศเข้าค่ะ พี่น้องเอาไปกะคันบ่ใส่ตู้เย็นแล้วพี่น้องก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะบ่ใส่ตู้เย็นก็ใส่เอาไว้ได้แต่ว่าเขาก็เอาไว้ในอากาศโล่งๆแน่พอดีล่ะพี่น้องแขวนไว้เด้อค่ะ
แขวนไว้เด้อ มันบ่แขวนมันเอาแบบย่านเป็นงูนะ
แขวนไว้ จ้าย่านมันเป็นนั่น
ย่านเป็นหยังนั่นคันเฮาเอา
แต่ว่าหมูอันอ่อนหมูเป็นหมู
คันสมมุติว่าเฮาแขวนไว้อั่น
สีเปลี่ยนก็กินได้เด้อพี่น้องมาต้มก็เป็นรสชาติเก่าค่ะ สีเพิ่นก็เปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ
เอา หน่อไม้เพิ่นสิแขวนใส่อันไม้ไว้จ้ะ
แขนเป็นคู่ไว้นะแม่เนาะ
แขวนใส่ แขวนเป็นคู่เป็นคู่ไว้
อืม
ไปฮอดบอกเพิ่นแขวนไว้
นี่สิค่ะ แขนไว้
คันเพิ่นบ่กินหมดก็บอกเพิ่นแขวนไว้
พี่น้องที่เพิ่นตั้งไปหลายหั่นนะค่ะแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นตั้งไปสามสี่ถุงก็กินทันอยู่ดอกเสริมว่าบ่ทันได้เป็นหยังซ้ำ
เพราะเพิ่นสั่งไปหลาย
ยังสดๆไม่เอี่ยม งามงามอันนั้นนั่งดิในพี่น้องเบิ่งในนี่แม่ขาวจั๊วะ
นี่จ้ะ ขาวขาว
ก็สลับกันแล้วนะค่ะพี่น้อง
ส่งให้เพิ่นก็สลับกันเอา
จ้ามันว่ามันอัน
มีหน่อน้อยหน่อใหญ่
บ่ได้หลาย นอหน่อยนอใหญ่แน่นอนั่งดินแล้วก็นอยาว
นั่งดินแน่
นอยาวก็รับรองได้เลยค่ะนอใหม่อ่อน
บางอันก็มีบ้องแน่เพราะว่าอันอันบ้องกับอันซุ้มสุดท้ายก็มีบ้องแน่
บ้องกับบ่ค่อยได้นั่นดอกค่ะแต่ว่าพี่น้องที่เพิ่นสั่งตะบ้องมาน่ะเราเสริมไฮโลสองขีดเลยเด้อค่ะ
อันบ้องก็โลกว่าก็โลกว่าอยู่
ตัวบ้องหันมันจะกรอบแล้วก็ได้อีกรสชาติหนึงเนาะแม่เนาะกรอบ
จ้ะ
แซ่บ ผู้เพิ่นมักบ้องเพิ่นแฮง สั่งตะบ้อง
ผู้เพิ่นมักบ้องก็สิมี
จ้า บ้องกับหน่อไม้ตรงที่ว่าอ่อนๆนะคะเฮาตัดออกเพิ่นเพิ่นยาวหลายเสริมก็ตัดออก <laughs> หลานก็มาเล่นน้ำค่ะมาซอยกันนี่แหละพี่น้อง ซอยกันหลายอย่างคือน้องไผ่สิก็ให้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำน้องไซกับไอ้ไหนหูดำไปเอาฟืนค่ะเดี๋ยวนี้ คำละ <laughs> คำละก็ได้ไปเอาฟืนเด้อค่ะ เพิ่นไปเอาฟืน
งามงาม
ฟืนเหมือนล่ะฟืนหลายๆนะพี่น้องฟังต้มน้ำใหม่ขายค่ะ
หลาย
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปขายของกันนี่แหละเด้อค่ะสาวเฉิ่มอยากส่งให้พี่น้องหลายกว่าอยากให้ได้ชิมน้ำสาวเฉิ่มนะคะ
อือฮึ
ขายอยู่บ้านก็ขายพอได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็นี่แหละพอได้เฮ็ดลงคลิปแล้วพี่น้องเพิ่นสร้างกะคันบ่หามาให้ก็จะจังไดเนาะค่ะเนี่ยสาวเฉิ่มกะ อยากให้พี่น้องได้ชิมก็เป็นรายได้ไปน้ำละกะแต่ให้พี่น้องได้ชิมน้ำสาวเฉิ่มพร้อม
เฮ็ดให้เพิ่นกินซิม
เฮ็ดง่ายๆดอกค่ะ
คิดอยากเด้เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นบ่ได้กินดูคือเฮา
ภายในครอบครัว จังว่าพี่น้องกันนี่พี่น้องได้กินจากธรรมชาติแท้ๆบ่มีสารกันบูดบ่มีหยังเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆกับแม่นี่แหละ บางท่านเพิ่นกะ เฮ็ดกินหยังบ่เป็นเพิ่นกะซอยสาวเฉิ่มค่ะ อยากอุดหนุน เห็นสาวเฉิ่มไปมุดก่อ <laughs> เห็นสาวเฉิ่มไปมุดไปหาเนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆนะคะ สาวเฉิ่มกันเนี่ยแหละ สร้างไปหาซ้ำซาเพิ่นออก ท่านเพิ่นหมด สุดเพิ่นละกะแม่นแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
อืมแต่หน่องามๆ
นี่แหละสองกระสอบเบิ่งได้พี่น้องว่าจะได้จักโล
อืม สอบ ซึ้งนั่นก็สิมีมีบ้องหลายอีกเดะซึ้งบ่ค่อยมีหน่อหลาย
น้องาม พี่น้องได้น้องใหม่จากสาวเฉิ่มไปเนี่ยน้องาม เพราะว่าอย่างที่ค่ะเพิ่นก็โทรอันเพิ่นก็หลังจากเพิ่นสร้างไปแล้วเพิ่นก็ มีรีวิวให้สาวเฉิ่มพร้อมเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ เฮ็ดแนวอยู่ในกินแล้วก็ส่งมาให้สาวเฉิ่มน้ำแล้วก็เอาไปโพสต์น้ำ สาวเฉิ่มก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะที่มอบกำลังใจซ้ำกำลังใจน้ำละกะนั่นแหละพี่น้องที่ส่งกำลังใจมากะ
อืม
สาวเฉิ่มก็ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
มีอย่างอีหลีได้พี่น้องเฮ็ดในครอบครัวนี่แหละค่ะอยู่ได้มากะ
ซอย
ต้องเป็นพระคุณของพี่น้องแหละซอยกดติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ค่ะซอยส่งกำลังใจ สาวเฉิ่มกสิ เฮ็ดสู่ไปเนาะพี่น้องสู่ไปสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะบ่เสียใจในมือมือมือที่ว่าเขาเฮ็ดเต็มที่แล้วเขากะถือว่าเขาเฮ็ดเต็มที่แล้ว
เหลืออยู่มีหน่อ
กะเหลืออยู่เขาก็ค่อยไปใส่ทางเทิงค่ะ
เอาไปใส่พุ่นเนาะ ใส่เทิง
ไอ้จากโลน่ะแม่
ถึง สองสี่
นี่
หก
ไม่ได้ผัดถุง
แปดได้แปดโล
เดมัดใส่กันอ๋อแม่
มีแปดโล
ปวกมือไม่ไรกันจนเจ็บมือ
มือบาดมือ
คน ค้นหากันเลยค่ะ
มือบาด
ค้นหากับมือบาดมือใส่ คนปอกกันยังเจ็บมือ
แม่
<laughs>
แม่มีดบาดตอนอันความอันซอยอันมีดเนี่ย
จ้า อืมนี่แม่เอานอตั้งน้อยเพิ่นเบิ่งนั่นนี่ บ่แม่นนอยาวเด้อพี่น้องบ่แม่นนอแบบยาวๆแข็งๆต้องแม่นนอตั้งนอใหม่
จ้ะ งามงาม
งามงาม ต้มได้ซุปได้นะค่ะแต่ว่าต้องเอาไปปรุงรสใหม่ก่อนอันนี้เขาหนึ่งซื่อๆยังไม่ได้จืด พี่น้องนำไปต้ม
เฮาก็คันเพิ่นไปอันคันเพิ่นสิเคี่ยนซุปเพิ่นก็
เย็นซุปก็ได้เลยเด้อค่ะ
เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ค่อยเอาไปต้ม เคี่ยนแล้วก็เอาไปต้ม
เย็นไปต้มอ๋อใช้น้ำจะนางนะแม่เนาะ
เคี่ยนเคี่ยนแล้วต้มต้มจืดแล้วก็ค่อยเอาไปออใส่น้ำยานางนะจ้า
อ๋อเคี่ยนก้อนก็ได้เนาะ
เคี่ยนก้อนตัวเพราะว่าอ่อนแล้วเด้
จ้า
เอาหนึ่งนี่อ่อนแล้ว
อืม
อ่อนแล้ว
หลากหลายวิธีแหละค่ะพี่น้องก็ไปต้มจืดๆแล้วก็ไอ้น้ำไปพัดก็ได้ ซุปได้ ซุปได้พัดได้แกงได้ อืมงามนี่ ทำไมสุดนี่ งามทุกสุดเลยแหละค่ะจะเสริมนะเพราะว่าจะเสริมเอาหน่อไม้นี่
สุดเศร้าก็กระได
เกิดไม่ตลอด
สุดฟ้านี่โหงามหลาย
จะเสริมเอาหน่อไม้เกิดไม่ทุกมือบ่ได้บ่ได้แบบบ่มีหน่อไม้แข็งทันดอกค่ะ เกิดบ่ทัน โอ้เดี๋ยว เราจะจำไปไทยเบิ่งเด้อค่ะแต่อันงามๆให้แม่ใส่ถาดได้พี่น้องเบิ่งแน่แม่
อืม ไม่ถาดกันเนาะ
โอ้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนอนนังดินเนี่ยแม่แม่เนาะ
จ้า
ยกนอนนังดินให้เบิ่งแน่เนี่ยแม่เนี่ยจังซี่
นี่จ้ะ
อืมเนี่ยค่ะ
สองถุงนี่นอนนั่งดินนี่สองถุงนี่
เนี่ยค่ะ
นอนนั่งดิน
เบิ่งพุ่นนะขาวจั๊วะ
เอาเจ้า
นอตั้งนอนน่ะพี่น้องมึงดูค่ะในกล่องแห่งสีงามงามเด้อค่ะพี่น้อง สีเหลืองอุ้ยหุยงามสดสดใหม่ๆ นี่แหละเนี่ยก็ส่งถึงมือพี่น้องเลยค่ะ
นี่นอนนั่งดิน
เห็นนอนนั่งดินนะพุ่นนะค่ะดูพี่น้องเอาไปแกงค่ะ
แกงกิน
อืม
แซ่บ
ได้แปดถุงได้แปดกิโลเลยเนี่ยพี่น้อง
แปดถุง แปดถุง
น้องใหม่กระสอบเครื่องเด้อค่ะเนี่ยได้แปดกิโลละก็เหลืออยู่หันอีกสักประมาณหกถึงเจ็ดนี่แหละค่ะ
ซึ่งนั่นก็สิประมาณหกเจ็ด
จ้า ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับน้ำไอ้วิธีนะคะถนอมอาหารเนาะค่ะถนอมหน่อไม้เนาะแม่เนาะสูตรแม่หูซะเด้อค่ะเพราะว่าหลากหลายสูตรไปแต่ว่านี่จะเสริมกับเฮ็ดสูตรแม่เนาะค่ะเนี่ยละกะส่งถึงมือพี่น้องเนี่ยค่ะรับตามออเดอร์เนาะค่ะจะเสริมกับนั่นแหละค่ะพยายามหาให้ได้สุดๆเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องที่สร้างมาที่หลังจะเสริมกับสิพยายามหาให้นะค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่อุดหนุนละกะไอ้ซอยส่งกำลังใจเนาะค่ะ
จ้า <laughs> ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกๆคนนั่นล่ะ
ซ้ำนี่ก็เป็นกำลังใจเจ้าเจิมสุดๆละค่ะเจ้าเจิมกับนายหุ่นดำกับพยายามไอ้
แต่น้องใหม่เต็มตนเต็มตัว
สู้ได้กับย้อนพี่น้องเนาะค่ะช่วงนี้ก็บุกป้าเนาะใหม่เพื่อพี่น้องน้ำละกับเพื่อเสริมน้ำเนาะค่ะตั้งได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
น้องใหม่ สวัสดีจ้า
เจ้าเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ